มาเจ้า มาต๋ำมดส้มเจ้า มดส้มล้างแล้วเรียบร้อย เอามาต้มเจ้า น้ำเดือดๆ ลงต้มเลย มาดูน้ำพริกเจ้า อันนี้ใจ๊พริกแห้ง พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปิ เอาไปอบเจ้า เอาไปอบ เสร็จแล้วก็ตี้ขาดบ่ได้คือข่าเจ้า ใส่ข่านักหน้อยนึ่ง ต๋ำหื้อละเอียดเลยเจ้า แล้วก็สิ่งตี้จะจ้วยชูรสต๋ำมดส้มก็คือบ่ากอกเจ้า อันนี้บ่ากอก อันนี้แจ้ในช่องฟรีซไว้เจ้านี่นะ เก็บไว้ได้ตลอดทั้งปี๋เจ้า เฮาก็จะเอาเปลือกออก แล้วก็เอาเนื้อในบ่ากอกใส่เข้าไปตวย อันนี้เจ้าจะใส่อยู่สองแก่นเจ้า รสชาติของบ่ากอกมันจะเปรี้ยวๆ เนาะ จะจ้วยหื้อชูรสชาติของต๋ำมดส้มหื้อลำนักขึ้น นี่เจ้า มดส้มตี้เฮาต้มเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมากรองเอาน้ำออก ได้แล้วเฮาก็จะไปโซะนะเจ้า โซะต๋ำลงในครกเลย เหมาะเจ้า เป๋นอาหารตางเหนือเจ้า อาหารของกิ๋นของภาคเหนือ ต๋ำมดส้ม เป๋นอาหารพื้นถิ่น ปี๋ไหนก็มีช่วงนึ่ง ต๋ำเรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสด้วยชูรสหื้อหน้อยนึ่ง น้ำป๋านะเจ้า น้ำป๋า อันนี้เอาต๋ามใจ๋ชอบเลยเจ้า จะเค็มเต้าใดก็หมอกพอฮ้อยพอดีเนาะ ปิดท้ายด้วยหอมป้อมผักชีเจ้า หอมป้อมผักชี คนหื้อเข้ากั๋นเสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วยได้เลย นี่หน้าต๋าของต๋ำมดส้มจะเป๋นแบบนี้เจ้า เสร็จแล้วสิ่งตี้ขาดบ่ได้เจ้า ผักกับเจ้า โดยเฉพาะผักหนอกเนาะ เป๋นผักกับตี้เปิงขนาด อันนี้มีหลายอย่างเจ้า มีผักหนอก ผักกาด หอมป้อมเป้อเนาะ มาเจ้า มาเอาข้าวเหนียวเน่อ ต๋ำมดส้มไปตวยกั๋น ลำขนาดนะเจ้าเน่อ ขอบคุณนะเจ้าตี้ติดต๋ามฮับชมเจ้า สวัสดีเจ้า